สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการลงทะเบียนให้เรียบร้อยนะครับ อันดับแรกนะกดเข้ามาตรงข้อมูลส่วนตัวนะครับ ตั้งรหัสเลยนะพิมพ์ 4 ตัวนะครับ 6 ตัวอ่ะอันดับแรกนะครับ สิ่งที่เราจะต้องมานะครับ กรอกนะอันดับแรกใส่รหัสแนะนำนะใส่รหัสแนะนำก็นะครับใส่รหัสแนะนำตัว G นะ C 5 D ตัวใหญ่แล้วก็ 1 2 นะครับ ใส่เข้าไปกำลังอัปเดตข้อมูลนะครับนะเราโหลดกับใครแล้วก็ใส่รหัสแนะนำนะครับ เรียบร้อยนะนะครับ ทีนี้เราก็ไปกรอกข้อมูลให้ครบนะ <coughs> ใส่ข้อมูลให้ครบนะครับ ที่อยู่เบอร์โทรนะเลขบัตรประชาชนนะครับ อันนี้กรณีที่เราจะถอนเงินนะ วันเกิด ID Line นะครับ Facebook ใส่บัตรประชาชน รูปโปรไฟล์แล้วก็บัญชีธนาคารสำหรับเราจะถอนเงินนะครับ แค่นี้ก็ลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะเริ่มต้นทำธุรกิจได้แล้วครับนะ